สวัสดีครับนะฮะ นี่ จะเป็น Nokia 3310 นะฮะ จะเป็น คลิปแกะกล่อง Nokia ที่ถูกที่สุดในชีวิตที่เคยถ่ายคลิปแล้วจะเอามาลงนะฮะ ก็ เรามาดูสเปคคร่าวๆกันนะครับ มันคือ Nokia 3310 Dual SIM นะฮะเป็น Nokia 3310 แท้ๆนะครับ ไม่ใช่ของพวก Welcome ยี่ห้ออื่นนะฮะ สเปคของมันก็คือ กล้อง 2 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ ตัวแบตเตอรี่ของมันนะครับ สามารถ ระยะเวลาคุยต่อเนื่องเนี่ยได้ประมาณ 22 ชั่วโมงนะครับ เปิดรับสาย standby เนี่ยได้ 25 วัน 25.3 วันนะฮะ ก็โคตรโคตรนานนะฮะ มีเกมงูนะครับ แล้วก็มี Opera Store นะครับ โหลดเกมกับโหลดแอปได้นะครับ รองรับ Memory Micro SD card นะครับ สามารถ support ได้สูงสุด 32 กิกนะครับ มี FM ได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะ โอเคนะฮะ ก็ <coughs> รอบแรกที่ผมสั่งมานะครับ ก็จะมีได้แค่สี dark blue อย่างเดียวนะครับ ก็สี dark blue สีน้ำเงินเข้มของมัน เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดู เปิดไฟ แทรน นะฮะ โอ้ เครื่องโคตรบางอ่ะนะฮะดู เครื่องโคตรบางอ่ะ ดูนะ บางมากเลยอ่ะ แล้วดูแบบปุ่ม ดูวัสดุ material ตัววัสดุตัวเครื่องเนี่ยโคตรดีอ่ะ feeling ในการกดปุ่มต่างๆ เนี่ย ให้ความรู้สึกที่ดีมากนะครับ นะฮะฝาหลังกล้อง นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดใส่ซิมกัน นะฮะ วัสดุฝาหลังพลาสติกก็ค่อนข้างแข็งแรง นะฮะ ตัวซิมการ์ดที่ใส่เนี่ย มันใส่เอ้ย มันเป็นถาดซิมที่ใส่ ไมโครซิมได้เลยนะฮะซิม2ล่ะ ซิม2ก็ไมโครซิมนะฮะ เดี๋ยววันนี้ที่ซิมที่เราจะใส่มา test กันก็ซิม AIS นะครับ ผมตอนนี้ใช้ ไม่มีค่ายอื่น มีแต่ AIS อย่างเดียวอยู่ นะฮะ แบตเตอรี่ ก็ทรงสไตล์โนเกียเหมือนเดิมนะฮะ ความจุแบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ 1,200 มิลลิแอมนะฮะ ฮะ1,200ก้อนเล็กกว่า iPhone แต่ Talk Time มันด้วยฟังก์ชันของมันนะ อ๋อ ลืมบอกไปนะครับ รูชาร์จของตัว Nokia 3310 มันจะเป็น Micro USB นะครับ นะฮะ ไม่ใช่เป็นรูแจ็คเหมือนสมัยรุ่นก่อนนะครับ ทำไมกล้องไม่โฟกัสเนาะ นะฮะ นะเป็น Micro USB นะครับ ตามนี้ ประกอบเสร็จเราเปิดเครื่อง test กัน อ้าว เปิดติดแล้ว นะ ก็บูตเครื่องก็รอนิดนึงอู้ เสียงที่ไม่ได้ยินมาเกือบ 10 ปีแล้วนะนานมากนะฮะ เมนูเครื่องนะครับตัวนี้สั่งมาจากยุโรปนะครับไม่มีเมนูภาษาไทยนะครับ นะฮะ ก็ อ่านไทยพิมพ์ไทยไม่ได้นะครับไม่มีเมนูไทยนะ ฮะ ใส่ซิม A ไปแล้วรอขึ้นสัญญาณนะครับ ระหว่างรอขึ้นเราก็มาดูเรื่อง เมนูต่างๆก่อนนะครับ อันนี้เป็น call log นะครับ contact นะฮะ photo นะฮะ ถ่ายรูปได้ อินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตมันเชื่อมต่อผ่าน GPRS นะครับมันเป็น ระบบ 2G ไม่ใช่ 3G นะครับ แล้วก็มี Message นะฮะ Snack เกมงู Mobile Store My App กล้องหลังเหรอครับ2 ล้านพิกเซลไหนดูขอดูสักหน่อยสิ อารมณ์มันก็ ประมาณกล้องโนเกียสมัยก่อนนะครับ2 ล้านพิกเซล โอ้ เยส มีเกมขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ถือว่าโอเคนะ music ฟังเพลงได้นะครับดูอุณหภูมิได้ วิทยุต้องใส่หูฟังไหมต้องใส่หูฟังถึงจะฟังได้นะครับ วิดีโอ setting เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ phone setting นะดูดิไม่มีครับไม่มีเมนูภาษาไทยนะครับยืนยันแล้ว ก็เครื่องคิดเลข โน้ต ตั้งเวลาปลูก ทำงานได้เยอะพอสมควรนะครับ ไหนมาดูเสียงลิงโทนหน่อยสิ โอ้โหใส่กิ้งกิ้งเลย มาลอง test โทรหน่อยสัญญาณ AIS ขึ้นมาแล้วนะครับ เบอร์ ตึ๊บ เจรับสายหน่อย เปิด loudspeaker ฮัลโหลเจ๊
ฮัลโหลหนึ่งสอง
โอ้ชัดเจนดังชัดเจนมากเลยครับเจ๊
โอเค
โอเคสัญญาณชัดเจนนะ มันคือ 3310 ในราคาที่ ค่อนข้างแพงนะสำหรับในยุคนี้แต่ว่ามันเป็น feature phone ที่เดี๋ยวนี้หาแบบนี้ไม่ได้แล้วอะในงานคุณภาพแบบนี้นะครับก็ มาถือว่า work มากใส่ได้2ซิมด้วยโอเคไปแล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยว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 เพิ่งไป ลืม ในกล่องนะครับมันก็จะมีปลั๊กนะครับปลั๊กของมันเป็นปลั๊ก2ขานะครับแล้วก็เป็นหัวไมโคร USB นะครับแล้วก็มีหูฟัง นะครับหูฟังเป็นจักนะฮะ ก็โอเค อันนี้ไปแล้วนะจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ ชุบ